วิววรรณรทเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ ส่อแวว มูฟออน ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจบสัมพันธ์เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ งานนี้สะเทือนทั้งไอจีเลยทีเดียว นับเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนเขย่าวงการบันเทิง สำหรับการจบความสัมพันธ์ของอดีตคู่รัก วิววรรณรท สนธิชัยและเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ ติลพรพัฒน์หลังเจิมระสุมข่าวลือคู่รักเลิกเงียบมาสักพักใหญ่ ทั้งยังมีการโยงถึงเรื่องที่ฝ่ายชายดูสนิทสนมกับนางเอกสาว ปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลโดยหนุ่มเจษ ได้ออกมาเปิดใจว่าเลิกรากับแฟนสาวตามข่าวที่ออกมา สาเหตุเพราะปัญหาสะสมมานาน ซึ่งพยายามปรับเปลี่ยนแล้วสุดท้ายไปต่อไม่ได้จนตัดสินใจเลิกกันยืนยันไม่มีเรื่องมือที่สาม ส่วนประเด็นกับปรางนั้นเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น หลังจากหนุ่มเจษได้ออกมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นร้อนดังกล่าว หลายคนก็ยังคงจับตามองว่า เจษวิวจะสามารถกลับมาเป็นเพื่อนและร่วมงานกันได้หรือไม่ ซึ่งด้านเจษยอมรับว่าตนยังไม่มูฟออน ส่วนจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและความสบายใจของฝ่ายหญิง ตอนนี้เจ้าตัวมุ่งหน้าทำงานและโปรโมทละครของตัวเองอย่างต่อเนื่อง วิววรรณรท unfollow ไอ จี เจษแล้ว ขณะที่สาววิวกำลังไปได้สวยกับการขึ้นแสดงคอนเสิร์ต Planet of Friends คอนเสิร์ตณเมืองโฮจิมินห์ ประเทศเวียดนาม ในวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาร่วมกับศิลปินไทยอย่างไมค์ภาคภูมิ อาโปณัฐวิน แพทริกณัฐวัฒน์และสนยุค เมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของเธอ จะพบว่าในตอนนี้วิวได้มีการกด unfollow ไอ จี ของหนุ่ม เจษ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทว่าที่ฝ่ายชายยังคง follow ไอ จี อดีตแฟนสาวเหมือนเดิม นับเป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่หลังจากที่ทั้งคู่เลิกรากันไปก็ว่าได้ หรือนี่อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าสาว วิวพร้อมจะมูฟออนต่อไปแล้ว